ยกยกสูงนะยกสูงนะฮะ ผมไม่เห็นผมไม่เห็น อะไรนะอะไรนะเพิ่งเพิ่งยี่สิบวิเหรอ อ๋อขอควายนิดนึงครับควายควายแขนอ่าควายมือควายหลังอะ
君の虜になってしまえばきっと。
อ่ะถ้าให้ตรงนี้เลย planking planking เออ ค้างไว้นะค้างไว้นะค้างไว้ค้างไว้ แล้วก็ทำทำอย่างนี้ก็ได้พี่ อ่านั่นแหละพี่ สวัสดีเพื่อนๆชาว Kitothailand ทุกคนนะครับอยู่กับผมแทน เอ เค Dimension ครับโดยวันนี้เรามีคอนเทนต์เราจะไปสัมภาษณ์คนที่ใส่ Kito และจะมีการแกล้งเขาเล็กน้อยโดยที่เราจะให้เขาโพสต์หรือว่าทำ challenge บางอย่างที่เราบอกไปนะฮะ reaction เป็นยังไงตามผมมาเลยเอามา สวัสดีครับเอ่อเรามาจาก Kitothailand นะครับไม่ทราบว่าน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อฮัทครับ
ฮัทนะครับอ่าฮัทนี่หมายถึงฮัทชิวฮัทโควิดอย่างนี้ป่ะฮะ
อะฮัทได้หมดเลยฮะ
อ๋อฮัทได้หมดเลยนะครับอ๋อโอเคสอบถามหน่อยว่าใช้ Kito มานานแล้วยังฮะ
ก็นานแล้วฮะนี่ใส่มาชั่วโมงกว่าแล้วฮะนานแล้วฮะนานแล้วฮะ ซื้อมาสักพักแล้วฮะซื้อมาซื้อมาหลายวันแล้วครับแต่ว่า
อ๋อสักพัก หลายวัน
ไม่ค่อยได้ใส่แบบนานๆทีออกมาใส่เพราะรู้สึกว่าอยากให้มันเข้ากับสีเกงยีนตัวเองอย่างเงี้ย
อ๋อให้ mix and match สักนิดนึง
ใช่ ใช่ใช่ครับ
แล้วคู่แรกเลยป่ะครับ
มีมาสี่ห้าคู่แล้วฮะสลับกันไป
หมายถึงรองเท้า
แฟนครับ
อ๋อถ้าเกิดบ้านแตกผมไม่เกี่ยวนะผมไม่เกี่ยวนะเรากำลังหามุมโพสของ Kito สวยๆอยู่
อ่าครับผม
ก็เห็นน้องอยู่ตรงป้ายรถเมล์พอดีก็เลยคิดว่าเรามาเป็นแบบให้พี่สักหน่อยเพื่อที่จะเอาภาพน้องเนี่ยไปเป็นแบบในการใช้ถ่ายแฟชั่นข้างหน้า
ได้ครับได้
อ่า อย่างแรกก็เดินแบบเด็กช่างนิดนึงฮะเด็กช่างแบบว่าเออยืนรอป้ายรถเมล์อะไรอย่างเงี้ยฮะ ใช่ใช่ใช่นิดหน่อยอ่า ทำไมต้องกุมด้วยครับไม่ทราบว่ากลัวมันหายหรือไงฮะ
เอาท่าไหนพี่เลยพี่
เอาเอาแบบเด็กช่างเลยครับโฟคิงจะเข้าแล้วอะไรอย่างงี้เออจะได้เข้ากับบรรยากาศหน่อยปอรถเมล์นะฮะ
ให้ฉันรอแล้วได้อะไร ให้ฉันรอฉันได้อะไร
โอเคเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่าน้องลองทำ planking planking ตั้งแต่ planking มา
นี่เลยเหรอพี่
อ่ะถ้าให้ตรงนี้เลย planking planking เออ ลอง planking ดู อ่าแล้วก็โชว์ product นิดนึงโชว์ product นิดนึงนี่นี่นี่อ่า แล้วก็ planking ครับ planking อ่านั่นแหละรอไป ค้างไว้นะค้างไว้นะ อ่าไปไปไป ค้างไว้ค้างไว้ เรามาจากทาง Kitothailand นะครับคือเราอยากจะมาหาคนที่ใส่ Kito ฮะแล้วก็มาถามความรู้สึกว่าทำไมถึงเลือกซื้อ Kito นะฮะ
อ๋อมันใส่แล้วมันนุ่มเท้าดีอะค่ะเดินแล้วมันไม่ค่อยกัดเท้า
นุ่มเท้าเหรอครับ อ่าใช้นานเนี่ยครับผม
ใช้มาสองปีแล้วอะค่ะ
สภาพการใช้งานก็
ก็ยังดีอยู่
ก็ยังดีอยู่นะฮะไหนขอดูพื้นเท้าครับพื้นเท้าหน่อยครับ
พื้นใจอ่ะ
ยกยกสูงนะยกสูงนะฮะ ผมไม่เห็นผมไม่เห็น ครับโอเคครับ เดี๋ยวเราจะขอ plan product นิดนึงนะช่วย pose ท่าอะไรแบบว่านิดๆหน่อยๆได้ไหมฮะ
โพสยังไงอะคะ
อ๋อโอเคเดี๋ยวท่าแรกนะครับ pose pose อ่าประมาณโอเคโอเคไฟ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 ซูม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 เห็นไหมเห็นไหม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองยืนแบบขาเดียวนะครับขาเดียวแบบขาเดียวแล้วก็ยืนประมาณนี้ฮะอ่ายืนยืนยืนแล้วก็ยกยกสูงเงี้ยเหมือนเหมือนท่ากูริโกะครับ ยืนโชว์แขนนะโชว์แขนนะโอเคครับค้างไว้นะฮะได้ไหมฮะไฟพอไหมครับ พอไหมพอ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ค้างไว้ก่อนครับค้างค้างไว้อย่าลืมชูแขนนะชูแขนอย่างนี้ขึ้นอ่ะครับพอเราต้องเห็นเต็มตัวนะเอาแบบท่ากูริโกะครับ
อย่างนี้ได้ไหม
ไอ้ไอ้อย่างนี้ไอ้อย่างนี้ไอ้อย่างนี้อ๋อนั่นแหละครับนั่นแหละครับค้างไว้นะ โอเคต้องแฟดแฟดหน่อยแฟดหน่อย แฟดแฟดแฟดเออ พอใช่ไหมฮะเมื่อยยังครับขอขอแป๊บนึงขอแป๊บนึงค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อนอ่ะ
ถ้าไม่ฟังจะถามทำไม ไม่ไว้ใจจะคบทำไม
อ่าได้ภาพนี้ไงฮะ ต้องการในกี่รูปครับ
โห
อ๋อ อ๋อ อ๋อนั่นสลับข้างสลับข้างฮะเหมือนท่าเดิมมาขอสลับข้างอ่าสองแขนครับอ่านั่นแหละฮะ ทำไมถึงเลือกใช้ Kito ฮะ
ในความรู้สึกที่ใส่รองเท้ามาแบบหลาย ๆ คู่แล้วรู้สึกว่าพื้น Kito มันจะนิ่มและความทนทานมันจะใส่ได้นานหน่อย
โอ้ครับแล้วใช้มากี่ปีแล้วส่วนตัว
คือเราจะสลับกันใช้จะมีที่บ้านอีกคู่หนึ่งอันนี้ก็น่าจะประมาณปีกว่าแล้วครับผม
โอเคฮะเดี๋ยวเราอยากจะให้พี่ช่วยโพสท่าสักหน่อยได้ไหมครับแต่ว่าเราจะ pan กล้องไปที่แบบโชว์ product นิดนึงว่าเออนี่แบบว่าใช้งานจริงอะไรเงี้ยฮะอ่ะพี่ฮะเดี๋ยวแบบขอควายนิดนึงครับควายควายแขนอ่าควายมือควายหลัง นั่นแหละฮะพี่
君の虜になってしまえばきっとこの夏は。
เปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่าพี่มี pose หนึ่งเจ้านายผมสั่งมาพี่ว่าอยากได้ท่านี้ ท่ากูริโกะพี่ อยากได้ท่านี้
แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม
ยังยังไงอะอย่างอย่างนี้เลยใช่ไหม
เนี่ยนะใช่ใช่ใช่กูริโกะนั่นแหละพี่นั่นแหละพี่เดี๋ยวผมสั่ง cut ค่อย cut นะพี่ cut ตอนบอกแล้วได้ป่ะให้บอกก่อนแล้วค่อย cut ถ้าเกิดพี่บอก cut ไม่ต้อง cut นะเออ แขนคอสี่สิบห้าองศานิดนึงพี่อ่านั่นแหละพี่ อ๋อพี่ต้องยกอีกนิดนึงพี่ขออนุญาตพี่ขออนุญาตพี่พอยเท้านิดนึงพี่พอยเท้านิดนึงพอยเท้าพอยเท้าเออนั่นแหละพี่นั่นแหละอ่าพี่อาจจะแบบใครใครเจอขย่งขย่งหมุนหมุนนิดนึงอ่ะพี่ให้เห็นตรงนู้นนะพี่อ่านั่นแหละพี่นั่นแหละนั่นแหละอ่านั่นแหละ cut เมื่อไหร่บอกนะครับ cut เมื่อไหร่บอกผมนะโอเค ยกขึ้นแล้วก็แล้วก็งุ้มเท้าโชว์พื้นหน่อยพี่อ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละพี่ อ่าโชว์พื้นหรือโชว์โลโก้เอาสักอย่างเออโลโก้โลโก้โลโก้โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้อ่า ได้ยัง cut หรือยัง cut ต่อ cut แล้วโอเคครับให้ผมนวดให้พี่ผมนวดให้ผมนวดให้ผมนวดให้อ๋อพวกผมมาจาก Kitothailand ครับพี่ชื่ออะไรฮะ
เลนครับ
พี่เลนนะฮะไม่ทราบว่าพี่เลนพี่เลนนี่แบบว่าต้อง
อ๋อไม่ไม่
อ๋อคนละเลนใช่ไหมครับอ๋อโอเคครับ
ใช่คนละเลน
ใช้ Kito มานานยังครับ
สามสี่ปีแล้วครับผม
สามสี่ปีคือคู่นี้ใช้มาสามสี่ปีแล้ว
ไม่ครับ ไม่ครับ หมายถึงว่ามีคู่หนึ่งแล้วก็เปลี่ยน
อ๋อมีคู่หนึ่งเปลี่ยนมาอ๋อแล้ว
ใช่เป็น Kito เหมือนกัน
อีกคู่หนึ่งเป็นสีอะไรครับ
อีกคู่หนึ่ง เออ จำจำไม่ได้แล้วจำไม่ได้แล้ว
สีเหมือนกันไหมหรือว่าคนละสี
ไม่คนคนคนละสี
คนละสีอ่าปกติใช้งานทำอะไรบ้างครับหลัก
ตอนแรกถ้าใส่ยี่ห้ออื่นแล้วมันลื่นนะครับพอใส่อันนี้ใช่แล้วมันไม่ลื่นตอนไปเที่ยวสงกรานต์ที่ที่อาอาเซียครับ
ๆอ๋อมันลื่น ปกติพี่เลนไป อาร์ ซี เอ เนี่ยโดนขโมยรองเท้าบ้างไหมฮะ ไม่เคยโดนเลยใช่ไหมปกติโดนถอดเสื้ออย่างเดียวอะไรมานี้ป่ะ ไม่โดนอะไรเลยอ๋อโอเคครับโอเคครับ พอดีเราอยากจะให้พี่ช่วย pose สักหน่อยครับเดี๋ยวเราจะให้กล้องเรา pan ถ่ายรูปนิ่งเราอยากจะเอาท่า pose พี่เนี่ยไปใช้กับ product ใหม่ให้พี่ pose ตามสบายได้เลยครับพี่เลนนะจะ pose ท่าแบบเลนก็ได้นะเลนิซึมอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะผมไม่ซีเรียสนะ
ตายแล้ว
โอเคฮะเดี๋ยวให้เวลาครับ
ทำยังไงนะครับผม
อ่าพี่เอาเอาก่อนเลยฮะพี่คิดอะไรออกก่อนเลยครับอ่า
อ้าวเหรอ
อ๋อต้องต้อง sharp ต้องคมพี่แบบว่าแบบต้องคมอ่ะพี่อืม นิ่ง sharp อะไรอย่างเงี้ยครับ อ่ะอ่ะ
ตายแล้ว อันนี้คือตอบแล้วครับ
อ๋อพี่ผมยังไม่ได้ส่งผมยังไม่ได้ผมยังไม่ได้ตบเลยพี่พี่ใจเย็นพี่
อ้าวเหรอ
ขอขอท่ากี้รอบหนึ่งพี่ขอท่ากี้เพราะผมชอบมากเลยขอแบบจะถึงประมาณตัวตัวเนี่ยพี่อ่าพี่ก็ก้มตัวนิดนึงอ่าก้มตัวไปแตะแตะหน่อยอ่านั่นแหละพี่นั่นแหละพี่ ขอขออีกข้างหนึ่งพี่อีกข้างหนึ่งที่ผมชอบท่า pose ที่มากเลยเออโคตรดีเลยพี่เข่าตึงเลยพี่เข่าตึงที่ลงไปก้มก้มแตะพี่เออนั่นแหละพี่แล้วก็ทำทำอย่างนี้ก็ได้พี่ อ่านั่นแหละพี่ ถ้าพวกพี่จะเอาไปใช้ทั้งหมดนะพี่
เอาจริงเหรอ
จริง
หนูขอเป็นภาพที่เห็นโลโก้ดีกว่าพี่
อ่าอ่า
แล้วแล้วเหยียบตัวเข้าไป
อ่านั่นแหละพี่นั่นแหละพี่โอ้แน่นไหมพี่ตึงไหมพี่
เออได้อยู่ครับ
คัดบอกคัดด้วยนะทำงานกันต้องไวๆรู้เปล่าเรามีเวลานิดเดียวไฟพอไหม
เริ่มเริ่มตึงอะ
เริ่มตึงไม่ได้พี่หมายถึงขาเหรอฮะ
ขาได้
อ๋อโอเคครับโอเคครับสวัสดีครับผมมาจาก Kitothailand นะครับไม่ทราบว่าพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อโมครับ
ชื่อโมนะครับใช้ Kito มานานยังฮะ
ก็ประมาณหลายปีแล้วครับ
ใช้ตั้งแต่ช่วงอายุประมาณเท่าไหร่ฮะ
ประมาณสัก แปดปีที่แล้วอ่ะ
อันนี้อันนี้คู่เท่าไหร่แล้วฮะ
โหนับไม่ถ้วน <laughs> เอ่อก็มีสองอย่างรูปลักษณ์กับราคาครับที่จับต้องได้กับรูปลักษณ์ที่สวยงาม
ทำไมต้อง Kito พี่ ลูกค้ากันราคา อ่าครับผมโอเคพี่ฮะวันนี้เราจะมีคอนเทนต์คอนเทนต์หนึ่งพี่มันจะเช็ค Kito ว่าอะไรแท้อะไรปลอมมันจะเช็คจากความคงทนพี่วิธีแรกนะพี่ก็คือแบบว่าเนี่ยถ้าของแท้พี่มันต้องซอยเท้าแบบ ได้นานมากพร้อมยังพี่จับเวลาหน่อยนาทีนึง สามสองหนึ่งไป ทียังไม่ไม่พอพี่มันต้องมันต้องแบบซอยแบบเออนั่นแหละพี่สามสิบวิแล้วบอก อะไรนะอะไรนะเพิ่งเพิ่งยี่สิบวิเหรอ อ๋อ อ๋อ นั่นแหละครับพี่
เธออาจจะลืมไปแล้วว่าฉันก็เป็นสิ่งมีชีวิต
ใครอยากไปเช็คแท้ปลอมก็ทำวิธีตามนี้นะครับเรามาจากทาง Kitothailand นะพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อดิวครับ
พี่ดิวนะครับครับผมอ่าพี่ดิวครับไม่ทราบว่าทำไมถึงใช้
ครับ
Kito ฮะ
เพราะว่าใช้มาบ่อยแล้วครับ แล้วก็ใส่แล้วนุ่มสบายด้วยครับ
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
ใช้มากี่เจนแล้วฮะ
ก็หลายแล้วครับเพราะเพื่อนบอกต่อกันมาแล้วก็ใช้กันมา
บอกต่ออ๋อนี่คือที่คือซื้อตามเพื่อนอะไรอย่างงี้
ใช่ครับ
อ๋อแล้วทำไมถึงเลือกรุ่นนี้ฮะ
เพราะว่าเพราะว่าตอนนั้นมันมันมีส่วนลดด้วยครับ
ใช้มากี่ปีแล้วคู่นี้
คู่นี้ใช้ปีกว่าแล้วครับ
เออพี่ครับบางทีทาง Kito เราเนี่ยคือเราจะมาเช็คแท้ปลอมนะว่า
ครับ
คู่ไหนแท้คู่ไหนปลอมซึ่งมันจะมีวิธีเช็คอยู่ทั้งหมดสามรูปแบบด้วยกัน
ครับ ครับ
วิธีแรกนะครับพี่ทำอย่างนี้ ใช่ไหมฮะแล้วก็ หนึ่ง สอง แปดนับเป็นแปดจังหวะนะครับอ่านี่คือเฟสแรกนะมีทั้งหมดมีทั้งหมดสามเฟสนะฮะโอเคเดี๋ยวทำพร้อมผมนะพี่ เฟสที่สองนะครับวิธีการก็คือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดทันไหมพี่
ทันครับ
ทันอยู่นะ
ครับ
อ่ะพร้อมกันโอเคห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่ะโอเคสุดท้ายที่ยากสุดอันนี้จะเช็คได้เลยว่าพื้นของแท้คืออย่างนี้ครับเป็นแปดจังหวะหนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปด
เอาไม่ไม่
ทันไหมพี่อ่ะ พร้อมกันห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแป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 ด
ยากครับ
Two thousand years later.
น้องครับน้องครับไม่ทราบว่าทำอะไรครับ
พี่บอกให้ planking
อ๋อ โอ้พี่บอกให้ planking ยังไม่ได้สั่งคัดก็เลยไม่คัด
ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับโอเคครับพอหอมปากหอมคอนะฮะก็คิดว่าถ้าโพสต์เกียน่าจะได้เอาไปใช้ในคอลเลกชันหน้าอย่างแน่นอนนะฮะยังไงขอบคุณที่ลงทุนมากๆนะครับฝากอะไรถึง Kito นิดนึงฮะ
ก็ออกรองเท้าใหม่ๆมาเยอะๆนะคะ จะรอซื้อค่ะ
อ่าโอเคครับขอบคุณมากฮะ
ค่ะ
ขอให้มีผลิตภัณฑ์ที่ดีๆแบบนี้ตลอดไปครับ
หันมาใช้กันเยอะๆนะครับ เพราะว่ามันนุ่มสบายครับใช้แล้วก็ทนนานด้วยครับครับ
ครับผมครับ ขอบคุณมากครับอ่า
สวัสดีครับ
ก็เป็นรองเท้าที่มีราคาที่จับต้องได้ครับตอบตอบโจทย์วัยรุ่นใช่
ใช้ได้ทุกเพศทุกวัย อ่าโอเคครับยังไงขอบคุณพี่โมมากนะฮะ
ครับผมครับผม
ก็รองเท้านุ่มสบายครับครับผม
โอเคครับยังไงก็ขอบคุณน้องมากๆนะฮะ
ครับผม
ขอบคุณมากครับเป็นยังไงบ้างครับกับ อี พี แรกนะฮะสนุกสนานกันทั่วหน้านะฮะยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนคราวหน้าเจอผมที่ไหนแสดงว่าคุณโดนแล้วนะฮะยังไงก็ฝากช่องทางการติดตาม Kitothailand แล้วก็ เอ เค เอ Dimension ทุกช่องทางนะฮะยังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ